เมื่อหนุ่มไปลักพาตัวสาวในโรงพยาบาลบ้ามาทำเมีย สวัสดีครับมิตรรักแฟนสปอย ขอต้อนรับเข้าสู่ GU Channel สำหรับหนังที่ผมจะมาสปอยกันในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า Barefoot รอรักไม่ใส่เกือก และเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไง ถ้าหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปชมกันได้เลย เริ่มเรื่องมาเราก็จะได้เจอกับพระเอกของเรา เขามีชื่อว่าไอเจ ไอเจมันเป็นเสือผู้หญิงได้แล้วก็ชิงรักไม่จริงก็ทิ้งกันไป และวันนี้เขาก็ชิงมาอีกหนึ่งสาว จากนั้นไอเจตื่นมาก็ตรงไปที่บาร์แห่งหนึ่ง แต่พี่กาดก็เข้ามาห้ามแล้วก็บอกว่าเมื่อคืนมึงเมามากเลยนะไอเจทำเรื่องไว้เพียบต่อไปนี้ห้ามมาที่นี่อีกนะเว้ย ไอเจบอกกูเมากูจำไม่ได้ ไม่แดกเหล้าไปเข้าทางพนันก็ได้ เขาไปสนามม้าเรียกได้ว่าครบสูตรเหล้ายาการพนันและนารีพี่เจเก็บเรียบ แต่ดูเหมือนพี่เจจะแทงเสียแทงเสียเซ็งสุดๆก็เลยไปเข้าคาสิโนต่อแหมมึงยังไม่สำนึก ระหว่างนั่งสั่งเหล้าอยู่ในคาสิโนเจ้าหนี้ก็โผล่มา บอกเฮ้ยไอเจไหนตังกูวะที่ยืมไปเกือบล้าน ไอเจก็บอกว่าเดี๋ยวก็โอนให้แย้วใจเย็นนะเฮีย ไอเจ้าหนี้ก็บอกได้ข่าวว่าบ้านมึงรวยนี่หว่าทำไมไม่ไปขอพ่อมึงล่ะจะได้เอามาใช้หนี้กู ไอเจบอกก็ผมกับครอบครัวนั้นตัดขาดกันแล้วไม่งั้นจะมายืมเฮียทำไมล่ะฮือเจ้าหนี้บอกมึงก็ต้องเอาเงินมาคืนกูภายในวันศุกร์นี้ไม่งั้นกูอัดมึงเละแน่ ว่าแล้วไอ้บอดี้การ์ดของไอ้เจ้าหนี้ก็อัดไอ้เจไปหลายที แต่ไอ้เจก็ลุกขึ้นมาสวน ตัดมาอีกทีเขาโดนจับมาที่สถานคุมความประพฤติ เจ้าหน้าที่ก็บอกแหมเจมึงนี่ทำยอดน่าดู ยังคงละเมิดทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเมาแล้วขับจับสล็อตทะเลาะวิวาทเรียกได้ว่าสถานการณ์เขานั้นแย่สุดๆ เงินก็แทบจะไม่มีเหลือ เจมาคุยกับเพื่อนร่วมงานของเขาที่ห้องแต่งตัว เพื่อนของเขาก็บอกไอ้เจได้ข่าวว่าอาทิตย์หน้าน้องมึงจะแต่งงานไม่ใช่เหรอทำไมไม่กลับบ้านไปร่วมงานล่ะ ฉันว่าพ่อแกต้องให้เงินกลับมาแน่นอน ไอ้เจมันก็เลยต้องฝืนใจโทรกลับไปที่บ้าน และบอกแม่มันว่าแม่ผมเปลี่ยนใจและเดี๋ยวผมจะกลับไปร่วมงานแต่ง แม่เขาก็ดีใจเรียกพ่อมาคุยด้วย พ่อก็ถามว่าเจเป็นยังไงบ้าง แต่ด้วยความหยิ่งยโสทะนงตัวไอ้เจก็บอกว่าชิวๆผมสบายดีทำงานที่โรงพยาบาล แถมตอนนี้ผมยังคบกับสาวคนหนึ่งเธอน่ารักแน่ใจว่าแม่ต้องชอบเธอแน่ๆพ่อเลยบอกว่างั้นก็พาเธอมางานแต่งด้วยเลยสิ ไอ้เจคิดในใจชิบหายแล้วเอาไงดี แต่ก็รับปากไปก่อนเดี๋ยวเสียเชิงชาย วันรุ่งขึ้นไอ้เจก็ไปที่ทำงาน ซึ่งเขาก็เป็นแค่พนักงานถูพื้นอยู่ที่โรงพยาบาลโรคประสาท แต่ไอ้เจก็อาจหาญไปมอบพยาบาลสาวสวยคนหนึ่ง บอกแหมวันนี้ชุดคุณสวยจริงๆ เธอก็บอกอีห่ากูก็ใส่แบบนี้ทุกวัน ไอ้เจไม่รอช้าเข้าเรื่องทันที บอกว่าวันอาทิตย์หน้าน้องมันจะแต่งงาน อยากจะชวนเธอไปด้วย พยาบาลสาวก็ด่านี่มึงบ้าหรือว่าหน้าด้านวะเนี่ย ตอนนั้นก็มีคนไข้สาวคนหนึ่งถูกส่งตัวเข้ามา จากนั้นไอ้เจก็แอบไปกงเหล้ากับคนไข้ชายคนอื่นๆ แต่แล้วก็มีเพื่อนร่วมงานปากโป้งไปฟ้องคุณหมอเบทเทิลแมน หมอก็ด่าไอ้เจนี่มึงแอบเอาเหล้าไปแดกกับคนไข้โรคจิตกูเนี่ยนะ แล้วก็ขู่ว่าผมจะไล่คุณออก ถ้าคุณโดนไล่ออกก็จะเท่ากับคุณละเมิดทัณฑ์บน แล้วชีวิตคุณก็ต้องชิบหายแน่ไอ้เจ หมอขู่เสร็จไอ้เจก็เดินออกมาจากห้อง แล้วเราก็จะเห็นว่าคนไข้สาวที่เพิ่งมาถูกส่งตัวเข้าไปคุยกับหมอ เธอมีชื่อว่าเดซี่ แม่ของเดซี่ตายและเธอก็มีอาการได้ยินเสียงแปลกๆหลอนๆเธอจึงถูกส่งตัวมาที่นี่ต่อมาขณะที่ไอเจเปลี่ยนชุดกำลังจะกลับบ้านเขาก็ได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากที่ห้องคนไข้เข้าไปก็เห็นไอ้เพื่อนร่วมงานจอมปากดีกำลังลวนลามเดซี่อยู่พี่เจก็เลยจัดให้มันไปหนึ่งหมัดหลับสบายดีจากนั้นไอเจก็รีบวิ่งหนีออกมาจากตึกโดยไม่รู้เลยว่าแม่สาวเดซี่นั้นได้แอบวิ่งตามเขามาแล้วพอรู้ตัวไอเจก็ถามว่านี่เธอตามฉันมาทำไมเนี่ยเธอก็บอกฉันอยากไปกับคุณไอเจบอกไม่ได้คุณเป็นคนไข้เจกลัวใครมาเห็นจึงลากเธอมาคุยที่ข้างตึกไอเจก็บอกให้เธอกลับเข้าไปตอนนั้นเธอก็มีอาการหายใจติดๆขัดๆไอเจก็ถามว่าเป็นอย่างวะไอเจไม่อยากเดือดร้อนก็เลยได้เอาเงินให้เธอแล้วก็บอกว่าจะทำอะไรก็ทำผมไปก่อนละฮิวแต่ดูเหมือนเขาจะทนรังสีความตื้อของแม่สาวเดซี่ไม่ไหวเขาจึงต้องยอมใจเธอแล้วก็พาเธอมาด้วยไอเจพาเธอแอบเข้ามาที่บาร์ระบำโปและบอกให้เธอนั่งรอเขาอยู่ที่หน้าเวทีระหว่างนั้นไอเจก็เดินเข้าไปหาสาวดาวยั่วที่เขาเคยคั่วไปขอร้องพวกเธอให้แกล้งเป็นแฟนเขาและเดินทางไปที่งานแต่งกับเขาด้วยแต่สาวๆที่ไหนจะยอมไปเงินก็ไม่ให้ตอนนั้นเดซี่ก็ก่อเรื่องขึ้นไปเต้นบนเวทีไอเจเห็นก็รีบพาเธอออกมาพอมาอยู่ที่หน้าร้านมันก็เหมือนนึกไอเดียออกแม่สาวบ้าคนนี้ก็พอได้นี่หว่าเขาจึงตัดสินใจพาเดซี่มาเป็นแฟนปลอมๆของเขาไอเจบอกว่าเธอไม่ต้องพูดอะไรนะเวลามีคนถามก็บอกเขาไปว่าเธอเป็นนางพยาบาลเขาพาเธอขึ้นเครื่องบินอีเดซี่ก็ไม่เคยขึ้นไปฉี่ในห้องน้ำก็หาที่กดไม่เจอจนวุ่นวายไปถึงสจวตกำลังจะนอนหลับสจวตก็มาบอกว่าไปดูแฟนคุณหน่อยเดซี่ไปนั่งที่ชั้นธุรกิจไอเจก็เดินตามมาบอกว่านั่งที่นี่ไม่ได้สรุป flight นั้นไอเจก็ไม่ได้นอนเลยตาแดงก่ำพอลงเครื่องก็ต่อแท็กซี่ไปถึงบ้านโอ้โหบ้านแม่งใหญ่อย่างกะวังเดซี่ก็ใส่ชุดของนักเต้นที่ไอเจขโมยมาจากบาร์ระบำโปแต่ดูเหมือนเดซี่นั้นจะไม่ชอบใส่รองเท้าเมื่อมาถึงไอเจก็ได้เจอกับแม่ก่อนที่เธอจะถามอะไรไปมากกว่านี้ไอเจก็รีบอ้างว่าพวกเรานั้นเหนื่อยมากขอไปพักก่อนเด้อทั้งสองคนต้องแยกห้องนอนกันตามธรรมเนียมตัดมาที่ไอเจก็มาเจอกับพ่อของเขาพ่อก็ได้พาไอเจไปอวดบรรดารถคลาสสิกที่เขาซื้อมาใหม่จากนั้นก็มาถึงช่วงงานเลี้ยงตอนนั้นเดซี่ก็ลงมาพร้อมกับชุดสุดเอ็กซ์ที่ไอเจขโมยมาระหว่างทานอาหารค่ำแม่เดซี่ก็ออกอาการขาดๆเกินๆจนพ่อไอเจเริ่มสงสัยในตัวเธอจากนั้นไอเจก็ไปส่งเดซี่ที่ห้องพร้อมกับชมว่าวันนี้เธอแสดงได้ยอดเยี่ยมมากเนียนมากขอบอกเช้าวันต่อมาแม่ของไอเจก็มาปลุกบอกไปดูแฟนมึงหน่อยเร็วขัดส้วมใหญ่แล้วไอเจรีบเดินไปดูเธอแล้วก็บอกว่าเดซี่ไม่ต้องขัดจะบ้านเรามีคนใช้แต่เดซี่ก็บอกว่าแม่เธอบอกมาถ้าทำแบบนี้จะมีคนรักและเธอก็ได้บอกว่าแม่ของเธอนั้นตายไปแล้วแล้วเจก็ต้องตกใจเมื่อเดซี่บอกว่าที่แม่ของเธอนั้นตายไปก็เพราะว่าเธอนั้นเป็นคนฆ่าพวกเขาจึงจับเธอมาส่งเข้าโรงพยาบาลเช้าวันต่อมาเป็นวันงานแต่งงานแม่ของเจเห็นเดซี่ใส่ชุดอะไรก็ไม่รู้ที่ไอเจขโมยมาเธอจึงจับเดซี่ไปแต่งตัวซะใหม่พอเธอกลับมาไอเจเห็นก็ถึงกับอ้าปากค้างในความสวยของเธอเมื่อไปถึงงานไอเจก็เริ่มหลอกพ่อของมันว่ามันกำลังจะไปลงทุนอยากได้เงินเท่านั้นเท่านี้แต่จริงๆแล้วมันจะเอาเงินไปใช้หนี้ส่วนแม่สาวเดซี่ที่ไม่คุ้นเคยกับคนเยอะๆวุ่นวายก็ต้องคอยตอบคำถามจากเหล่าคนแปลกหน้าที่เธอเริ่มจะรู้สึกอึดอัดตอนนั้นเดซี่ก็ได้ออกไปเต้นรำกับไอเจ ทั้งคู่กำลังมีความสุขกันและเหมือนกำลังจะ spark joy แต่แล้วตอนนั้นพ่อและแม่ของเจก็มาขัดจังหวะพ่อของเจเอาเดซี่ไปเต้นรำด้วยและเริ่มถามเธอว่าทั้งสองคนรู้จักกันได้ยังไงถามนู่นถามนี่ถามนั่นจนเดซี่รู้สึกกดดันและหายใจไม่ออกไอ้เจก็เลยรีบพาเธอออกมาพ่อของเขาที่สงสัยก็ถามไม่หยุดว่าเธอเป็นใครจนสุดท้ายไอ้เจก็ทนไม่ไหวบอกไปว่าตอนนี้ผมเป็นพนักงานภารโรงในโรงพยาบาลจิตเวชผมกำลังโดนทัณฑ์บนส่วนเธอนั้นเป็นคนไข้พอใจหรือยังล่ะพวกเขาก็ทะเลาะกันและเจก็รีบพาตัวเดซี่ออกมาแต่เขาไม่ยอมกลับไปมือเปล่าไอ้เจมาที่โรงรถของพ่อเขาและแอบเอารถบ้านคันโตออกไปเจขับมาถึงที่สถานีขนส่งและบอกให้เดซี่รอเขาอยู่ที่นี่เขาจะไปโทรศัพท์ซึ่งเธอก็รู้สึกเหมือนไอ้เจมันกำลังปกปิดอะไรบางอย่างมันให้เงินเธอและหนีเธอไปไอ้เจกะจะเอารถไปขายเพื่อเอาเงินไปใช้หนี้แต่ร้านก็ไม่รับซื้อเพราะว่ามันไม่มีทะเบียนเดซี่รอจนค่ำไอ้เจก็ไม่กลับมาพนักงานเห็นเดซี่นั่งอยู่คนเดียวก็ถามว่าเป็นยังไงจะไปไหนเธอก็บอกว่าเธอไม่ไปไหนเธอจะรอเพื่อนมารับทางด้านไอ้เจก็ถูกหมอที่โรงพยาบาลโทรมาด่าหาว่าแอบพาตัวคนไข้หนีไปไอ้เจก็บอกหมอว่าจริงๆเธอไม่ได้ป่วยหรอกเธอแค่เครียดและเธอกำลังจะกลับไปแล้วตอนนี้เธออยู่ที่สถานีรถแต่ตอนนั้นไอ้เจก็รู้สึกผิดจึงได้วนรถกลับมารับตัวเดซี่จากนั้นทั้งคู่ก็พากันขับรถไปที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็โดนตำรวจไล่จับเพราะตอนนี้ไอ้หมอคงไปแจ้งความพวกเขาขับรถหนีออกมาได้แต่คืนนั้นพวกเขาก็โดนตำรวจมาตรวจรถไอ้เจก็ซ่อนตัวเดซี่ก็หลอกล่อจนทั้งคู่นั้นสามารถหลบหลีกตำรวจออกมาได้อีกครั้งทั้งคู่ตระเวนขับรถไปตามเมืองต่างๆทำอะไรหลายๆอย่างร่วมกันอย่างสนุกสนานตอนนั้นหมอก็โทรมาถามว่าเมื่อไหร่จะพาเธอกลับมาไอ้เจก็เลยขอตัวลงไปคุยโทรศัพท์แล้วก็บอกกับหมอว่าไม่ต้องห่วงเดี๋ยวจะพาตัวเธอกลับไปแต่เดซี่ก็บังเอิญผ่านมาได้ยินพอดีเธอเสียใจวิ่งหนีขึ้นรถและขับออกไปทั้งๆที่เธอก็ขับไม่เป็นจนรถไปชนกับตู้คอนเทนเนอร์หลังจากนั้นเจก็มานั่งคุยกับเดซี่ว่าจริงเหรอที่คุณฆ่าแม่ตัวเองเดซี่ก็บอกว่าใช่เสียงประหลาดพูดกับแม่ของเธอตลอดเวลาและวันหนึ่งแม่ของเธอก็นอนกรีดร้องทั้งคืนเดซี่ตื่นมาตอนเช้าก็พบว่าแม่ของเธอนั้นตายไปแล้วเธอไม่สามารถช่วยแม่ของเธอไว้ได้ทันนั้นจึงทำให้ไอเจรู้ว่าจริงๆแล้วเดซี่ไม่ได้ฆ่าแม่ของเธอและเดซี่ไม่ได้ป่วยทางจิตเธอแค่ถูกแม่ที่เป็นบ้าเลี้ยงมาเป็นแบบนี้ทำให้เธอมีนิสัยประหลาดตอนนั้นเจก็บอกกับเดซี่ว่าเขาจะไม่ส่งตัวเธอกลับไปที่โรงพยาบาลอีกแล้วเขาไม่อยากทำแบบนั้นอีกแล้วและสองคนก็จูบกันก็เป็นจังหวะเดียวกับที่ตำรวจเข้ามารวบตัวเขาเดซี่ถูกส่งตัวกลับไปที่โรงพยาบาลส่วนไอเจก็ถูกจับเข้าห้องขังแต่แม่ของเขาก็มาขอร้องพ่อไอเจว่าให้มาช่วยประกันตัวลูกออกไปพ่อของเจใจอ่อนและยอมมาช่วยลูกชายเมื่อเจออกมาได้เขาก็รีบไปที่โรงพยาบาลเพื่อขอพบกับเดซี่แต่คุณหมอก็ไม่ยอมให้เขาเจอกันเจก็เลยแกล้งไปนอนที่รางรถไฟเพื่อที่เขาจะถูกหาว่าบ้าและโดนจับเข้าไปอยู่กับเดซี่แต่หมอก็รู้ดีว่าไอเจมันไม่ได้บ้าเจพยายามบอกหมอว่าเดซี่ไม่ได้บ้าแม่ของเธอต่างหากล่ะที่เป็นคนป่วยคืนนั้นเจโดนเจ้าหนี้แอบเข้ามาหวังเพื่อจะฆ่าเขาแต่ก็โชคดีที่ได้เพื่อนคนไข้คนอื่นช่วยไว้เขาตื่นมาแล้วพบว่าหมอบอกว่าเขาเช็คประวัติแล้วเดซี่ไม่ได้ป่วยแม่เธอป่วยต่างหากตามที่นายบอกแต่เธอยังต้องอยู่ที่นี่เพื่อดูอาการต่อมาพ่อของเจก็ส่งเช็คมาให้เขาจ่ายหนี้ที่ติดไว้และแล้วก็ถึงวันที่ทั้งสองคนได้ออกจากโรงพยาบาลทั้งคู่บอกลาเพื่อนๆและได้มาเจอกันที่หน้าประตู และทั้งคู่ก็ได้กอดกันและหนังก็จบลง เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่อง Barefoot บางทีความรักก็ไม่ใช่เรื่องของความสมบูรณ์แบบ แต่หากเรียนรู้และยอมรับที่จะปรับเปลี่ยนซึ่งกันและกัน ความรักก็คงเกิดขึ้นและดำเนินต่อไปได้สำหรับภาพยนตร์เรื่อง Barefoot ออกฉายครั้งแรกเมื่อปี สองพันสิบสี่ ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไปถึง หกจุดหก คะแนน และคะแนนจากเว็บไซต์ Rotten Tomato เพียง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าสนุกถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกลับมาพบกับ GU Channel ได้ใหม่ในตอนถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีเด้อ
นอนแนกาเรกันตาตานิฮาเมตามิกะระกายอารนิหัง มีสันโตมีโหสาเก่าริกันดาดอมีโฮมีโฮมีเฮสตังมีกังสาตอโรฮามีรังระเกตาตังโรฮาการังเมตายตาสับเกตาเตโรกาเมกาเตกาตาระกา